สวัสดีครับคือ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำ การแปลงหน้า Ford Fiesta นะครับ เป็นจากหน้าหน้าหน้าเก่าเป็นหน้าใหม่นะครับ ไอ้คันที่เห็นนี่คือ แปลงแปลงหน้าแล้วนะครับ เปลี่ยนหน้าเป็นตัวหน้า Eco Boost นะครับ เดี๋ยวมาถามกับเจ้าของรถนะครับ เขาเป็นคนแนะนำ หาอะไรแนะนำให้ได้นะครับ เอ่อนี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่า มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ในการเปลี่ยนหน้า Ford Fiesta เป็นหน้า Eco นะครับ เดี๋ยวเรามาถามกับเจ้าของรถนะครับ อ่าดูอีกครับ อันนี้มันทำอะไรยังไงบ้างครับ เปลี่ยนหน้า
ก่อนอื่นก็เอาหน้าเดิมออกให้หมดก็จะมีสามชิ้นหลักๆนะมีฝากระโปรงกันชนแล้วก็ไฟหน้านะครับ
อืม อืม
เราจะเอาของเดิมออกให้หมดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัว
อ่า
เอ็ม ซี ก็จะเริ่มกับฝากระโปรงเป็นตัว เอ็ม ซี เลย
อืม
อ่าเราก็จะมีเบิกมือหนึ่งและมือสองหาตาม งบของลูกค้าอยากได้เร็วก็จะเป็นมือหนึ่งไปเลย
อืม
อย่างที่สองก็จะเป็นกันชน
แล้วอ่า
กันชนก็จะเป็นกันชนมือสองนะครับทำสี มันก็จะสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์แหละฮะ แล้วก็จะมีไฟหน้าหนึ่งคู่
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแท้หมดเลย แต่จะเน้นเป็นมือสอง
อืม
ครับ ไฟตัดหมอกครอบตัดหมอกก็จะเป็นมือหนึ่งหมดเลย ครับ แล้วก็จะมีพวกกระจัง กระจังนี่มันมีทั้งของเดิมติดรถนะครับเป็นตัว เอ็ม ซี หรือไม่ก็จะเป็นตัว เอส ที อย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ฮะ กระจังล่างก็จะเน้นเป็นของเดิมครับ
อืม
ฝาปิดกันลมก็จะมีให้ด้วยครับ
อืม อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้มีไอ้นี่นิดหน่อยครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงตรงกันชนหน้านะครับแล้วเอ่อเมื่อเราได้เปลี่ยนกันชนหน้าไปเป็นตัว Eco นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าหน้าอะไรนะครับ
อันนี้เป็น เอ็ม ซีบ้านเรา
หน้าเอ็ม ซี นะครับ โอเค
ไม่ก็ที่เรียกกัน Eco Boost
อืม
เป็นปี สองพันสิบห้าเหมือนกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอ่อมันมีอะไรที่แบบว่าต้องดัดแปลงไหมอะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวให้เอ่อคุณดุยเขาแนะนำดูนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดู นี่ก็พวกตัวล็อกที่ก็ใช้ตัวเดิมของตัว ปี สองพันสิบสอง ได้เลย หรือไม่ก็ปีต่ำกว่านั้น ที่จะมีเปลี่ยนมาด้วยก็จะมีตัวนี้อ่าเป็นตัวครอบ
อืม
กันชน
อืมครับ
คารับกันชน แล้วก็จะมียางข้างบนอีกเป็นเป็นของตัว
อ๋อ
เอ็ม ซี ใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
ใช่
อันนี้คือไอ้คันนี้นี่คือเปลี่ยนครบเซตเลยใช่ไหมครับคือครบทุกรายละเอียด
อ่า ใช่ครบเซตครับ ใช่แล้วก็จะมีเรื่องของปลั๊กปลั๊กแปลงจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ๋อ
ปลั๊กแปลง
อ๋อตรงนี้นะครับปลั๊ก
อ่า ใช่
โอเค
ปลั๊กแปลงก็จะไม่ใช่ปลั๊กตรงรุ่นจะเป็นปลั๊กแปลงธรรมดาแต่ก็จะ
อ๋อ
ทำให้แปลงให้เสร็จเลยเวลาลูกค้ามาติดตั้ง
อืมไอ้คือปลั๊กเนี่ยเราเราเราต้องดัดแปลงใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ต้องต่อต่อจากขั้วปลั๊กเดิมแล้วก็ขั้วปลั๊กที่รถ
ต้อง เพราะว่าไอ้ปลั๊กโคมไฟอันเนี้ยครับมันมันไม่เหมือนกับของรถเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เหมือนเดิม
คือมันไม่ตรงรุ่นนะครับแต่ว่าเราต้องดัดแปลงนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ใช่
คือใครก็อยากทำก็ต้องมีนิดหน่อยครับแค่สายไฟ อ่ามันมันมันถามว่ามันมีผลกระทบกับรถกับไฟรถไหมมันก็ไม่มีครับมันเป็นแค่ปลายปลายทางของสายไฟเฉยๆโอเคครับเดี๋ยวเราดูดูตรงอื่นต่อ
ใช่ใช่
มีตรงไหนบ้างครับเลย
ก็หลักๆก็ เป็นกันชน
กันชน
กันชนตัวนี้ก็ซื้อกันหลักๆก็ประมาณมือหนึ่งก็ประมาณสามพันสองถึงสามพันห้าร้อยบาทแล้วเบิกศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบมาในราคา
อืม อ่า
ที่ทำมันก็จะเบิกอยู่ประมาณสองพันบาท
อืมครับ
ประมาณนี้ครับคือมันจะถูกกว่าของมือหนึ่งว่ากันเถอะ
แล้วถ้าเกิดแบบว่ามีคนสนใจอยากจะได้ของมือหนึ่งเนี่ยครับดุยหาให้ได้ใช่ไหมครับ
หาได้ครับ
อ๋อหาได้ด้วยนะอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้จะง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ง่ายเลย ใช่
ราคาต่างกันมากไหมครับระหว่างของแบบอ่าของมือสองกับของใหม่ครับ
ถ้าเกิดจบมือหนึ่งทุกอย่างประมาณ สามหมื่นไม่เกินสามหมื่น
อืม อันนี้คือไม่เกินสามหมื่นนี่คือ ยังอะไรบ้างนะครับที่เราจะได้
ก็หลักๆก็จะมีฝากระโปรงหนึ่งอย่าง
อืม
กันชนไฟหน้าสามอย่างแล้วแล้วก็พวก
อืม
อ cเซสซอรี่พวก
ครับ
เอ่อกระจังหน้าทีพวก กันชนล่างแล้วก็ไฟข้อไฟตัดหมอกอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม อื ม
ใช่
อ่าไอราคานี่คือฝากระโปรงเป็นคาร์บอนหรือว่าเป็นของเดิมครับเป็นของเดิมใช่ไหมเป็นไอฝาแท้เลยฟอร์ดเลย
ของเดิมของเดิมใช่ ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าแบบคือคนเขาอยากจะใส่เป็นฝาคาร์บอนเนี่ยครับดุยหาหาให้ได้ไหมครับ
หาได้ครับก็งบประมาณอยู่ที่
อ๋อ
เก้าพันเก้าร้อย บาทไม่ได้บวกเพิ่ม
อ๋อฝากระโปรงนี่คือเก้าพันเก้าร้อยบาทเลยราคาคือแล้วยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยครับเรา
ใช่ใช่ ก็เป็น
เลือกได้ไหม
ยี่ห้อทาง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 ผมจะดีลกับอ่า Eco จี ที ก็คือจะมีเป็นผ้าปากานี่แล้วก็
อืม
เอฟ วัน ตามที่ลูกค้าชอบเลยแต่ราคาเริ่มต้นมันก็จะเป็นผ้าลายสอง
อืม อ๋ออ่าไอไอผ้าเนี่ยครับมันไอแบบแบบรถของรถด้วยครับมันมันเรียกว่าผ้าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่า นี่น่าจะเป็น เอฟ วัน ลายมันจะเป็นหมากรุก
อ๋อเอฟวันใช่ไหมครับ
ใช่
อืมคือลายผ้ามันจะจะใหญ่ใช่ไหมครับเห็นชัดเจนใช่ไหม
ใช่ ไอ้พวกฝาเพจฝาอะไรมันก็เสมอ
อ่า อ๋ออันนี้คือ
ฝาขอบยางก็เสมอ
ยางใช่ไหมครับ อืม คือ อ่าอันนี้คือเปลี่ยนครบทุกอย่างทุกรายละเอียดเบ็ดเสร็จเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ อ่า
ก็คือมีราคาอันนี้คืออยากถ้าถ้าถ้าสมมติว่ามีคนเขาอยากได้อย่างเงี้ยครับคือเท่าไหร่ครับอย่างนี้เลย ฝาคาร์บอนเลย
ตอนนี้ ตอนนี้เปิดอยู่ถ้าจบจบชุดนี้แบบไม่ต้องรอของนานก็คือสองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
สองหมื่นสองพัน
เก้าร้อยบาท รวมทำสีรวมติดตั้ง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับยังอ่าคือหมดเนี่ยเลยครับเท่าไหร่นะครับขออีกที
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทอ๋อ
ใช่รวมทำสีรวมติดตั้ง
อันนี้คือเป็นอะไรมือสอง
ใช่อ่าเป็นฝากระโปรงมือหนึ่ง
อ๋อบางเป็นบางอย่างครับมือหนึ่งมือสองปนกันไป
ใช่ใช่เป็นบางอย่าง ใช่ครับ
สองหมื่นเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นสองเก้าร้อยบาท
ประมาณโดยประมาณสองหมื่นสองนะครับ
ใช่
โอเคครับนี่ครับอ่าอันนี้คือ ของผมนะครับ ที่เปลี่ยนหน้ากับคุณดุยเขานะครับคุณดุยเขาจัดการให้ทุกอย่างนะครับคือเขาหา กันชนโคมไฟ บางอย่างผมก็หาเองครับเหมือนอย่างฝาโปร่งผมก็หาเองอะไรก็ว่ากันไปแต่ แต่แนะนำนะครับคือ คือแนะนำคือให้ จบกับคุณดุยไปเลยครบทุกอย่างนะครับเพราะว่า เขาคิดราคาให้เบ็ดเสร็จนี่สองหมื่นกว่าบาทนี่ถือถือว่าถูกนะครับได้กันชนหน้าใหม่ได้หน้าใหม่ เป็นคือเป็นหน้าหน้า generation ใหม่อะครับคือมันแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับคือคือ ใครที่ เอ่อรถชนมานะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางนึงครับ คือเราอยากได้หน้าใหม่แล้วก็รถชนหน้ามาแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยว จะให้คุณดุยให้เบอร์โทรไว้นะครับเบอร์เบอร์คุณดุยเบอร์อะไรครับ
ครับก็ติดต่อคุณดุยนะฮะศูนย์แปดสี่สามสองสี่ห้าสองแปดสาม
โอเค
หรือแอดไอ
ครับ
ดี ไลน์ นะฮะ D ตัวเล็กสามตัว U ตัวเล็กสามตัว I ตัวเล็กสามตัวครับหรือติดตามได้ที่ I am Ford นะครับ
อืมอันนี้คือเพจแบบว่าของคุณดุยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์และไลน์นะครับแล้วก็ลิงก์ไว้ให้ในโพสต์นะครับแล้วเอาขึ้นจอให้ใต้ข้างล่างนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็คือเนี่ยครับผมทำกับคุณดุยมานะครับเปลี่ยนหน้าหมดเลยเป็นหน้าตัว เอ็ม ซี นะครับก็จบครับมีทุกอย่างก็โอเคหมดครับ อ่าอาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับที่ผมยังหาใส่ยังมามายังไม่ครบนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ลองติดต่อกับคุณดุยดูนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ทิ้งที่เอ่อเส้นทางไอ้ที่ติดต่อไว้ให้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ